ลูกตัวเงินตัวทองนะคะ เดินใหญ่เลย เห็นไหม เห็นไหม แน่ มอง โอ้โห กลัวนะเนี่ย หยุดดูคน แล้วก็ค่อยขยับขยับ คาน คานหนี จะขึ้นต้นไม้ไหมเอ่ย จะขึ้นต้นไม้ไหม ยังไม่ขึ้น ดูคนไปในตัวด้วย ค่อยๆย่อง ย่องมาดูตัวลูกตัวเงินตัวทองนะคะ ย่องย่องย่องดูลูกตัวเงินตัวทอง นั่น เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวปีนแล้ว <laughs> ปีนจริงๆด้วย โอ้โห ปีนแล้ว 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 โอ้โห ขึ้นต้นไม้ใหญ่เลย ดูสิ ดูสิ โอ้ สวยงามมากเลย